ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 623 ปล่อย ข่าวที่จินหลงได้ปล่อยออกไปนี้ มันได้สร้างความสนใจให้กับทุกคนไม่น้อยเลย เนื่องจากนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่คนทั่วทั้งโลกต่างก็คาดหวังกับหมวกนิรภัยจิตวิญญาณของเมืองฉีจี ซึ่งจะทำการเปิดขายเร็วกว่าตลาดอื่นๆ แม้ว่าโรงงานหมวกนิรภัยจิตวิญญาณนั้นจะเริ่มผลิตออกมาเป็นจำนวนมากแล้ว แต่ทว่าการจะให้มีจำนวนมากพอก็ต้องใช้ระยะเวลาอยู่เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้ทดสอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้ก่อนคนอื่นๆ ในเวลานี้เหล่าแขกหลายพันคนต่างก็เป็นตัวตนในระดับสูงของแต่ละอาณาจักร ไม่เพียงแต่ร่ำรวยมีอำนาจ แต่พวกเขายังมีอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาเลย ที่ในตอนนี้ได้มีการปล่อยสินค้ารุ่นใหม่เปิดตัวครั้งแรก หากว่าได้สินค้าเหล่านี้ไป การขายสินค้าในวันข้างหน้า มันก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเดิม ในเวลานี้เหล่าหุ่นยนต์บริการเองก็ได้เริ่มนำหมวกนิรภัยจิตวิญญาณออกมา ซึ่งได้ทำการแจกจ่ายไปยังมือของทุกคนแล้ว ทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโรงแรมพระราชวังแห่งปาฏิหาริย์ สำหรับแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน แม้ว่าหมวกนิรภัยจิตวิญญาณนั้นจะมีจำนวนที่จำกัด แต่ก็สามารถมอบให้เป็นของฝากให้กับทุกท่านได้ โดยหมวกนิรภัยที่ทุกท่านได้รับนั้น เป็นหมวกนิรภัยปาฏิหาริย์รุ่นที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หมวกนิรภัยจิตวิญญาณที่ได้มอบให้กับทุกท่านในวันนี้ มันจะมีฟังก์ชันพิเศษ นอกเหนือจากสามารถเข้ามายังโลกแห่งปาฏิหาริย์ได้แล้ว มันยังสามารถใช้บริการร้านค้า ธนาคาร ซื้อขายแลกเปลี่ยน สื่อสารกับคนอื่น และยังมีความสามารถอีกหลากหลายด้าน จินโหลได้ทำการแนะนำฟังก์ชันต่างๆของหมวกนิรภัยจิตวิญญาณให้กับทุกคนได้รับฟัง เป็นที่รู้กันว่าสำนักเมคาที่เป็นสถาบันวิจัยของหอการค้าปาฏิหาริย์ที่สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล เป็นเทคโนโลยีชั้นยอดที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งสถาบันวิจัยแห่งนี้นั้นก็มีนักวิชาการกว่า 180,000 คน รวมทั้งยังมีระบบขนส่งชั้นยอด เงินลงทุนก็มหาศาล ยากที่จะมีที่ไหนในโลกนี้เทียบได้ ทุกๆคนที่ได้ยินต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก ซึ่งหอการค้าปาฏิหาริย์ได้ทำการลงทุนมากกว่าหลายร้อยล้านศิลาก่อเกิดเกี่ยวกับงานวิจัย ในขณะเดียวกันเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ยังเพิ่มขึ้นกว่า 50% ในทุกๆเดือน ซึ่งไม่ต้องบอกเลยว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายมากมายเท่าไหร่ ตลอดจนวัสดุต่างๆที่นำมาใช้ในการวิจัย เพียงแค่กลุ่มอิทธิพลทั่วไปนั้นยังยากที่จะแบกรับค่าใช้จ่ายที่มากมายมหาศาลเช่นนี้ได้เลย ยิ่งเป็นการวิจัยอะไรที่ทรงพลังและมีขนาดใหญ่ มันก็จะยิ่งผลาญเงินมากมายเท่านั้น การลงทุนเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆเพราะว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ได้มายากที่จะบอกได้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่อีกทั้งยังต้องใช้กระบวนการในการทดลองที่ยาวนานหากว่าประสบความล้มเหลวเงินลงทุนตั้งแต่ต้นก็จะสูญเปล่าในทันที โดยหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นมีงานวิจัยมากมายที่ตอนนี้สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลแต่ทว่ากำไรสุทธินั้นก็ยังถือว่าไม่สูงนักแน่นอนว่าเนื่องมาจากการวิจัยงานที่เกี่ยวกับกองกำลังทางการทหารนั้นมันมีมากจนเกินไปจึงทำให้ผลาญเงินลงทุนในการวิจัยเป็นอย่างมากด้วย อย่างไรก็ตามสำนักเมคาของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นก็มีความรุ่งโรจน์และมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆซึ่งสำนักเมคาได้อยู่ภายใต้การควบคุมบริหารงานของเมืองชิงอู พื้นฐานโครงสร้างเงินทุนหมุนเวียนจะมีประสิทธิภาพสูงด้วยมีแผนกนับร้อยแผนกมีโครงการขนาดใหญ่และขนาดกลางนับพันทุกอย่างก็ได้รับการดูแลอย่างดีทุกวันต่างก็มีความสำเร็จปรากฏมีสิ่งประดิษฐ์มากมายหลายร้อยหลายพันชิ้นที่จะมีมูลค่าสูงในอนาคต สำนักเมคาแม้ว่าจะลงทุนไปมหาศาลเป็นอย่างมากแต่ผลตอบแทนที่จะได้ในอนาคตนั้นมันก็มีมากมายด้วยเช่นกัน ในเวลานี้จินโหลก็กล่าวต่อว่าสำหรับเขตแดนจิตวิญญาณเองก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าหลักของพวกเราเลยก็ว่าได้ภายใต้การสั่งจองจากรองประธานและรองเจ้าเมืองเมืองชิงอูได้ทำการสร้างแผนกเครือข่ายจิตวิญญาณขึ้นมาซึ่งมีค่าเป็นผู้ดูแลระบบเครือข่ายจิตวิญญาณตอนนี้แผนกของเราได้รับผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณมากว่า 5,000 คนทั่วทั้งทวีปพร้อมกับเตรียมการสร้างศูนย์พลังจิตวิญญาณขึ้นที่เมืองฉีจีซึ่งจะมีเทคโนโลยีหุ่นยนต์สนับสนุนพวกเราอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเทคโนโลยีดังกล่าวนี้จะมีการพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมทุกคนต่างก็ทำการปรบมือเสียงดังด้วยความยินดี สำหรับเขตแดนจิตวิญญาณนั้นแน่นอนว่าต้องใช้พลังงานจิตวิญญาณเป็นจำนวนมาก แม้ว่าเครือข่ายจิตวิญญาณจะเป็นส่วนสำคัญและมีการลงทุนเกี่ยวกับระบบเชื่อมต่อที่มีมูลค่าสูงแต่สิ่งที่คาดหวังและนำมาสร้างผลกำไรก็คือหมวกนิรภัยแห่งปาฏิหาริย์ ด้วยการมีผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากย่อมสามารถสร้างพัฒนาเครือข่ายจิตวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องและดีเยี่ยมซึ่งในอนาคตวันข้างหน้าหมวกนิรภัยจิตวิญญาณจะมีฟังก์ชันต่างๆที่มากขึ้น ทันใดนั้นก็มีบางคนในเวลานี้อดไม่ได้จึงเริ่มสอบถามออกไปว่าแล้วหมวกนิรภัยนี้จะเริ่มขายเมื่อไหร่กัน ใช่แล้วใช่แล้วแล้วมันมีราคาเท่าไหร่ล่ะ จินโหลก็รีบตอบคำถามออกไปในทันที ในแต่ละทวีปนั้นก็จะมีศูนย์การผลิตหมวกนิรภัยจิตวิญญาณอยู่แล้ว ตลอดจนในเวลานี้ก็นับว่าพัฒนาไปอย่างมากเลยทีเดียว หมวกนิรภัยทั้งจำนวนและคุณภาพมันจะมีความแตกต่างกันไป ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ อย่างไรก็ตาม หมวกนิรภัยปาฏิหาริย์รุ่นบุกเบิก หลังจากที่งานเลี้ยงวันนี้จบลง หอการค้าปาฏิหาริย์จะทำการขายออกไป 400,000 ถึง 500,000 ใบ ทุกท่านสามารถที่จะลงชื่อเข้าร่วมการประมูลกับศูนย์การค้าปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมงานเลี้ยงในวันนี้ สามารถใช้หมวกนิรภัยที่อยู่ในมือของท่านเข้าร่วมการประมูลได้เลย หรือลงทะเบียนเข้าสู่การประมูลผ่านมือถือ หรืออาจจะเดินทางไปยังสถานีศูนย์การค้าที่อยู่ใกล้ดินแดนของตัวท่านเองก็ได้ ทุกคนต่างก็จ้องมองออกไปและแสดงท่าทางดีใจ แต่ทว่าก็รู้สึกห่อเหี่ยวไปด้วยเช่นกัน เอ๊ะ มีเพียงแค่ 400,000 ถึง 500,000 เองอย่างนั้นหรือ ประชากรหลากหลายทวีป มีตั้งหลายแสนล้านคน นี่นับว่าน้อยยิ่งกว่าน้อยซะอีก ในตอนนี้ ศูนย์การค้าแห่งปาฏิหาริย์ที่เปิดการประมูลขาย บางที ราคาของมันคงจะไม่ธรรมดาเป็นแน่ ในขณะที่ทั่วทั้งโลกใบนี้ก็ไม่ได้ขาดคนร่ำรวยเลย แม้ว่าพวกเขาสามารถรอหมวกนิรภัยที่จะขายในปริมาณมากอีกหลายวันถัดมาได้ แต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะสามารถรั้งรอก่อนได้นะสิ แน่นอนว่ามันก็มีคนอีกหลายคนที่ไม่ลังเลที่จะใช้เงินที่มีอยู่ของตัวเองในตอนนี้ ให้ได้ครอบครองหมวกนิรภัยนี้ก่อนใคร ในเวลานี้หลายๆคนก็เริ่มทำการทดสอบหมวกนิรภัยจิตวิญญาณ พร้อมกับที่เห็นถึงปัญหาอย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบสอบถามออกมาว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าสร้างโลกแห่งปาฏิหาริย์ขึ้นมาสำเร็จแล้วหรอกหรือ และสถานที่ดังกล่าวล่ะ มันจะถูกเปิดใช้งานเมื่อไหร่กัน คำตอบนั้นมันจะเป็นเรื่องที่หอการค้าปาฏิหาริย์จะประกาศเป็นเรื่องที่3 จินโหลสามารถคาดเดาความสงสัยของผู้คนได้อย่างแน่นอน 15 วันหลังจากนี้ ท่านประธานพันธมิตรของพวกเรา เจ้าเมืองฉีจี ประธานหอการค้าปาฏิหาริย์ ฉู่เทียนต้าเหริน พร้อมกับเมืองหญิงต้าเหริน ผู้จัดการฝ่ายการผลิตและทรัพยากร ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นผู้ก่อตั้งหอการค้าปาฏิหาริย์ จะมีการจัดงานแต่งงานขึ้นที่ชายหาดสุยจิงของเมืองซีไห่ซึ่งโลกปาฏิหาริย์จะทำการเปิดในวันนั้น แน่นอนว่าพวกเราจะให้ทุกท่านสามารถเข้าร่วมอวยพรแสดงความยินดีกับเจ้าเมืองฉูเทียนพร้อมกันในวันนั้น โอ้ หลังจาก 15 วันนี้จะทำการเปิดอย่างนั้นหรือ ทุกคนที่ได้ยินต่างก็รู้สึกยินดีและประหลาดใจเป็นอย่างมาก แน่นอนว่างานแต่งงานของฉูเทียนและเมืองหญิงๆที่ชายหาดสุยจิงนั้น มันถือว่าเป็นที่สนใจกับคนเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน แต่พวกเขาไม่ได้สนใจงานแต่งงานแต่อย่างใดซึ่งพวกเขากลับให้ความสนใจในโอกาสที่จะเข้าร่วมงานแต่งงานในครั้งนี้ เพราะนี่เป็นโอกาสที่จะประจบฉูเทียน ในขณะที่เมืองฉีจีก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกใบนี้ ใช่แล้ว นี่คือโอกาสที่เหมาะสมที่จะได้เชื่อมสัมพันธ์กับหอการค้าปาฏิหาริย์ เมื่อจินโหลได้ทำการประกาศเรื่องทุกอย่างออกไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างก็เริ่มกินดื่มกันตามอัธยาศัย งานเลี้ยงที่หรูหราก็ดำเนินไปหลายชั่วโมงจบจนการแสดงชุดสุดท้ายของงานเลี้ยงจะปิดฉากหนีตี้เฟิงเย่ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติหลายคนได้พักผ่อนที่ห้องพักของโรงแรมแห่งปาฏิหาริย์อยู่ 2-3 วันแน่นอนว่าหอการค้าปาฏิหาริย์เองก็ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเหล่าตัวตนในระดับสูงได้ใช้จ่ายไปเป็นจำนวนไม่น้อยเลยซึ่งการใช้ชีวิตหลายวันของตัวตนในระดับสูงที่พระราชวังแห่งปาฏิหาริย์นี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับโรงแรมเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว หญิงหญิงก็ได้รายงานกับฉูเทียนเกี่ยวกับธุรกิจดังกล่าวว่าวันเดียวมีคนใช้จ่ายเฉลี่ยคนละ 8,000 ศิลาก่อเกิดรวมทั้งหมด 6,000 คนที่เข้ามาใช้บริการตอนนี้ก็สร้างรายได้กว่า50ล้านแล้วเมื่อหักต้นทุนที่พวกเราต้องจ่ายก็ได้กำไรอยู่ราวๆ30ล้านศิลาก่อเกิด ฮะเพียงแค่วันเดียวก็ได้กำไร30ล้านแล้วเหรอเนี่ย เมืองชิงอู่ที่ได้ยินจำนวนดังกล่าวก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากนี่แต่ละคนใช้เงินเฉลี่ยถึง 8,000 ศิลาก่อเกิดเลยเหรอเนี่ยนับว่าค่อนข้างฟุ่มเฟือยเลยทีเดียว ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ 8,000 ศิลาก่อเกิดนั้นสำหรับตระกูลขนาดกลางและขนาดเล็กในอาณาจักรขนาดเล็กๆแล้วแม้ว่าจะขายทรัพย์สินทั้งหมดที่ตัวเองมีพวกเขาก็ยังไม่เพียงพอที่จะเข้ามาใช้จ่ายในโรงแรมพระราชวังแห่งปาฏิหาริย์ได้เลย และก็ใช่แล้วนี่คือกิจการที่มุ่งเป้าไปยังเหล่าผู้มีอำนาจและร่ำรวยอย่างแน่นอน ด้วยการบริหารจัดการของเมืองฉีจีด้วยแล้วนับว่าสามารถที่จะสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลเลย นี่มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ในเวลาเดียวกันเว่ยเว่ยอันก็ก้าวข้ามมิติมหา ตาเกอฉูเทียนเร็วเข้าศูนย์การค้าปาฏิหาริย์กำลังจะเริ่มขายหมวกนิรภัยจิตวิญญาณแล้วหมวกนิรภัยจิตวิญญาณงวดแรกที่ขายจำนวนมากนี้พวกเราจะพลาดโอกาสได้อย่างไรกัน เยี่ยมเลยหญิงหญิงไปพวกเราไปดูกัน ชูเทียนก็นำหญิงหญิงไปยังปราสาทศูนย์กลางของปัญญาพูดที่นี่มีปัญญาพูดหลักที่คอยควบคุมศูนย์การค้าปาฏิหาริย์ เมืองชิงอูจินโหลและคนอื่นๆต่างก็มารอที่นี่กันแล้ว จากนั้นชูเทียนก็ได้กล่าวออกไปว่าเป็นอย่างไรบ้างหมวกนิรภัยจิตวิญญาณทั้ง400,000สามารถประมูลได้บ้างไหม แน่นอนสิพวกเราไม่ได้แค่เปิดการประมูลเท่านั้นนะแต่หมวกนิรภัยทั้ง400,000นั้นเมื่อถูกนำมาวางขายจะอยู่ในชั้นวางแรกๆเป็นเวลา3วันโดยราคาของหมวกนิรภัยจิตวิญญาณนั้นจะมีราคามาตรฐานในขณะเดียวกันเหล่าผู้ซื้อแต่ละทวีปก็จะมีเวลาในการเสนอไม่ให้พวกเขาเสนอราคามากกว่า400,000และพวกเราก็จะทำการปิดกั้นสิทธิ์จำนวนครั้งของแต่ละคนเอาไว้ด้วยเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนของศิลาก่อเกิดในบัญชีของธนาคารพวกเขาอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆเท่าๆกันหากใครประมูลเกินที่กำหนดพวกเราก็จะตัดสิทธิ์ออกทุกครั้งเพื่อให้พวกเขาประมูลได้ทีละชิ้นแน่นอนว่าพวกเขาสามารถที่จะเลือกยอมแพ้ในชิ้นนั้นได้หรือเลือกเสนอราคาชิ้นอื่นต่อไปอีกได้ อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง การเปิดประมูลของเมืองฉีจีในครั้งนี้ ต้องการที่จะขายให้ครบและครอบคลุมในแต่ละพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ของแต่ละสถานีศูนย์การค้า ต่างก็จะได้รับสิทธิ์ในการประมูลเท่าๆกัน ทุกคนทั่วทั้งทุกมุมโลก สามารถที่จะเข้ามาเสนอราคาที่ศูนย์การค้าเมืองปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งคนที่ให้ราคามากที่สุดจำนวน 400,000 คน ก็จะได้รับหมวกนิรภัยจิตวิญญาณไป นอกจากการประมูลที่ราคาแล้ว เวลาและจำนวนครั้ง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถซื้อหมวกนิรภัยจิตวิญญาณนี้ได้ การกำหนดสิทธิ์ในการซื้อนั้น ก็เพื่อหลีกเลี่ยงคนที่มีเจตนาไม่ดี เพื่อนำมันไปขายอีกทอดหนึ่ง โดยที่จะปั่นราคาให้สูงกว่าที่ควรจะเป็น เอ๊ะ กำหนดเวลา3วัน มันไม่เคร่งครัดไปหน่อยหรือ หนานกงหยุนถึงกับรู้สึกขาดความมั่นใจเลยทีเดียว จะทำอย่างไรดีล่ะ หากว่ามีคนเข้ามาซื้อไม่มากพอนะ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเหล่าแขกหลายพันคนที่เข้าร่วมงานเปิดตัวโรงแรมพระราชวังแห่งปาฏิหาริย์นั้น พวกเขาไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปแน่ ทุกคนต่างก็เป็นผู้มีอิทธิพล และเป็นตระกูลที่ทรงเกียรติ นอกจากนี้ พวกเรายังมีการโฆษณาไปยังช่องทางต่างๆไม่หยุดหย่อนด้วย เพียงไม่กี่วัน ข่าวก็จะกระจายไปทั่วแล้ว ตอนนี้ก็มีคนมากมายที่ให้ความสนใจ เอ๊ะ นั่นก็แสดงว่าพวกเขาต่างก็เฝ้ารอให้เริ่มเปิดขายสินะ จากนั้นเมืองชิงอู่ก็ทำการสอบถามปัญญาพูด แล้วเตรียมข้อมูลทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยัง สุดยอดปัญญาผู้ที่ควบคุมศูนย์การค้าโดยเฉพาะได้ตอบกลับมาว่า เรียนรองเจ้าเมือง ในเวลานี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เมืองชิงอู่ก็พยักหน้าตอบรับและกล่าวออกไปว่า เริ่มได้